สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะสอน ในบทที่หนึ่งนะครับ เรื่องเศษส่วน ในหัวข้อนี้เป็นการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับ จำนวนนับก็คือจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะครับ เศษส่วนก็คือตัวไหนครับ ถ้าเป็นโจทย์ข้อแรกเศษส่วนก็คือสองส่วนเจ็ดโอเคไหมครับ สองส่วนเจ็ด อ่า จำนวนนับก็คือ ตัวนี้โอเคไหม การคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะครับมีวิธีอยู่ว่า วิธีทำ คุณครูจะอธิบายก่อนนะครับว่าที่มามันมาได้ยังไงนะครับ การคูณคือการเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน อ่าข้อนี้ เพิ่มขึ้นกี่ครั้งครับ สามครั้งคือการคูณสาม ถ้ามองเป็นภาพจะได้แบบนี้ครับ อ่าได้แบบนี้นะหนึ่งส่วน สองส่วนสามส่วนสี่ส่วน ห้าส่วนหกส่วนเจ็ดส่วนโอเคไหมครับ นี่คือ เจ็ดส่วน แต่เขาระบายไปสองส่วนถูกต้องไหม ตามโจทย์เลยนะครับ เป็นสองเศษสองส่วนเจ็ดอ่าโอเคไหม ต่อมาเขาบอกว่าคูณสาม แสดงว่าเศษสองส่วนเจ็ดสามครั้ง อ่า ดูนะครับ ตัวนี้คือครั้งที่หนึ่งถูกต้องไหม อ่าครั้งที่สอง คือตัวนี้คือสองส่วนเจ็ดอ่า สองส่วนเจ็ด ตัวที่สองต่อมา สองส่วนเจ็ดตัวที่สาม
สี่เสร็จหรือยังโจ้ข้อสี่เสร็จหรือยัง
อ่าได้แล้วครับสองส่วนเจ็ดสามตัว ดังนั้นถ้ารวมกันจะได้เท่ากับ เท่าไหร่ครับดูจากรูปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกระบายไปหกส่วนในเจ็ดส่วนดังนั้นคือ หก เศษหกส่วนเจ็ดโอเคไหมครับ อ่าเห็นภาพหรือยังครับที่มา จะได้ว่า สามคูณสองส่วนเจ็ดเท่ากับ สองส่วนเจ็ดบวกกันสามครั้ง โอเคไหม ส่วนเจ็ดแบบนี้ นี่คือที่มานะครับ จะได้เท่ากับหกส่วนเจ็ดอ่า เห็นไหมตามภาพเลย เหมือนกันเลยครับ แสดงว่า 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 ส่วนข้างล่างเหมือนเดิม แสดงว่า สามคูณสองส่วนเจ็ด เท่ากับ สามคูณอยู่กับสองส่วนข้างล่าง อ่า คือทั้งหมดส่วนเจ็ด โอเคไหมครับ จะได้เท่ากับ หกส่วนเจ็ด อ่า นี่คือคำตอบครับ หกส่วนเจ็ด อ่า เข้าใจที่มาหรือยังครับ อ่า ตอบ ตอบ หกส่วนเจ็ด โอเคไหมครับ ต่อมามาดูตัวอย่างที่สองกัน เรารู้แล้วนะครับที่มามายังไง อ่า เรามาเริ่มทำกันเลยครับ วิธีทำ เขียนโจทย์ครับ สองคูณ เศษสี่ส่วนเก้า อ่า เท่ากับ ถ้าใครยังไม่แม่นสูตรคูณหรือการคูณ เราทำ สี่ส่วนเก้า บวกกับ อ่า กี่เท่าครับ สองเท่าก็บวกกันสองครั้ง ส่วนเก้า ได้เท่าไหร่ครับ ส่วนเท่าเดิม อ่า ส่วนเหมือนกันแล้ว ส่วนเท่าเดิม ข้างบนบวกกันเป็นแปด อ่า ข้อนี้ตอบ แปดส่วนเก้า โอเคไหมครับ แสดงว่า แสดงว่า คุณครูเขียนแบบนี้ได้เลย ถูกต้องไหม แบบนี้นะ แสดงว่าคุณครูเขียนแบบนี้ได้เลย สองคูณอยู่กับ เศษสี่ส่วนเก้า เท่ากับ สองคูณสี่ ทั้งหมดส่วนด้วยเก้า โอเคไหมครับ ก็ตอบ แปดส่วนเก้า โอเคครับ ข้อนี้ ต่อมาดูตัวอย่างที่สามนะครับ เขาบอกว่า หกคูณอยู่กับเศษหนึ่งส่วนสอง อ่า ดูวิธีทำวิธีแบบ อ่า ขั้นตอน ขั้นตอนแบบปกตินะครับ หกคูณอยู่กับหนึ่งส่วนสองเท่ากับ หกคูณ ส่วนสองถูกต้องไหม จะได้เท่ากับหกส่วนสอง ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยการนำอะไรมาหารครับ อะไรหารหกและ สองลงตัวครับ มีไหม อ่า สังเกตว่ามันเป็นจำนวนคู่ นำสองมาหารได้ ได้เท่ากับ สาม อ่า ข้างบนสองหารหกได้สาม ส่วนหนึ่ง ถ้าส่วนเป็นหนึ่งให้ตอบเลยว่า ตอบ ส่วนเป็นหนึ่งให้ตอบแค่ตัวข้างบนคือสาม อ่า ข้อนี้ตอบสาม แต่ คุณครูมีเทคนิคครับ โจทย์บอกว่าหกคูณอยู่กับ หนึ่งส่วนสอง อ่า ขยับขึ้นข้างบนนิดนึง อ่า คุณครูนำสองข้างล่างไปตัดหกได้เลย โอเคไหมครับ จะเหลือ เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือสาม อ่า เท่ากับสาม คูณอยู่กับ หนึ่ง ข้างล่างตัดแล้ว ข้างล่างเหลือหนึ่งไม่ต้องเขียน ดังนั้นสามคูณหนึ่งได้สาม คำตอบเหมือนกันเลยครับ โอเคไหมครับ อ่า นี่คือ เทคนิคในการคิดข้อนี้นะครับ อ่า ถ้าตัดได้ตัดได้เลย โอเคไหมครับ ถ้าตัดกันได้ตัดได้ก่อนเลย อ่า มาดูตัวอย่างที่สี่ครับ สังเกตไหมครับ สังเกตว่าตัดได้ไหมครับ ตัดก่อนทำได้ไหม อ่า วิธีทำ สิบสอง คูณอยู่กับ สองส่วนสาม สังเกตว่าใครท่องสูตรคูณแม่นๆ อ่า สังเกตสามไหมครับ สาม อ่า ตัดสิบสองได้เพราะว่า สามอะไรได้สิบสองครับ สาม สี่ ดังนั้นส่วนหายไปแล้ว จะเหลือ จะได้ อ่า จะได้ ตัวที่เหลือครับ สี่คูณอยู่กับสอง อ่า เท่ากับ แปด ตอบแค่นี้ได้เลย โอเคไหมครับ ต่อแปดดูนะคนที่งงดูนะ ครูจะทำให้ดูนะครับ อ่าวิธีแบบ อ่าขั้นขั้นตอนปกติ อ่าขั้นตอนปกตินะครับ สิบสอง คูณอยู่กับสองส่วนสามอ่า นำ จะได้เท่ากับ สิบสองคูณสอง ส่วนด้วยสามอ่า เท่ากับสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ส่วนสาม ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยการนำสามมาหารครับ สามหารยี่สิบสี่ลงตัวหารสามลงตัวจะได้เท่ากับ แปดส่วนหนึ่งอ่า ถ้าเป็นส่วนหนึ่งให้เขียนแค่ตัวข้างบนคือ แปดโอเคไหมครับเหมือนกันเลย อ่าวิธีไหนก็สั้นกว่ากันครับ อ่า ถ้าเราจะทำวิธีนี้ได้เราต้องทำยังไงครับ สูตรคูณให้แม่นนะครับโอเคไหม เนี่ยวิธีเนี้ยตัดได้เลยตัดก่อนได้เลยโอเคนะครับ ต่อมาดู ตัวอย่างที่ห้าครับ เขาบอกว่า ห้าคูณอยู่กับ เศษเจ็ดส่วนสิบสองอ่าวิธีทำ เขียนโจทย์ก่อนครับ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ตัดได้ไหมข้อนี้ตัดไม่ได้แล้วก็